It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life.
Hello สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้นะคะ มาพบกับเจอีกเช่นเคยนะคะ ที่ CCP Premium Car แห่งนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เจมีรถสวยๆนะคะหนึ่งคันจะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะว่า โอ๊ยเขาสวยยังไงนะคะ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็น Benz C สามร้อย E M G นั่นเองนะคะอ่าสำหรับคันนี้นะคะจะมีจุดเด่นที่น่าดึงดูดแล้วก็น่าใช้ยังไง เดี๋ยวไปพบกับเจในคลิปนี้เลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เจก็จะพาท่านผู้ชมมาดูด้านหน้ากันเลยนะคะว่าในส่วนของคันนี้นะคะ C สามร้อย E M G นั้นด้านหน้าเขาเป็นยังไงท่านผู้ชมมาดูนี่เลยค่ะ ทางนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะสังเกตไหมคะนี้จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ค่ะ ซึ่งให้ความรู้สึกแบบสวยมากรวมถึงนี่เลยค่ะ ไฟ Daylight เนอะซึ่งอยู่ในโคมเลยค่ะ ชุดเดียวกันค่ะอ่าด้านหน้ากระจังหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ Diamond Grille ท่านผู้ชมดูความสีเงินของเขานะคะ คือให้ความหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะคะ รวมถึงสัญลักษณ์โลโก้เป็นดาวจมแล้วด้วยนะคะอ่าแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะท่านผู้ชมเห็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แท้ของโรงงานเลยนะคะ รวมถึงด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวระบบตรวจจับรถยนต์คันข้างหน้านะคะ เราใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ในการทำงานด้วยค่ะ แล้วก็ช่องข้างๆตรงนี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นเนาะตัวนี้จะเป็นการทำงานซึ่งสัมพันธ์กับระบบ Aerodynamic ของเรานั่นเองค่ะ ถัดไปเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นแม็กของคันนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นแม็กห้าก้านคู่ เอ เอ็ม จี แท้ค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กจากโรงงานมาเลยนะคะ เส้นสายลายนี่จะเป็นสีดำนะคะ เป็นตัดสีดำคือให้ความเป็นแบบเขาเรียก Midnight Package อะค่ะ ซึ่งเข้ากันมากๆเลย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ ซี สามร้อย อี คันนี้เลยค่ะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ อี คิว Power นะคะอ่าเขาจะบอกคุณผู้ชมได้เลยค่ะว่าคันนี้นะคะ ใช้ สอง ระบบก็คือเป็น Plug-in Hybrid นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างคือใหญ่นะคะ ถือว่าให้ค่อนข้างดีเลยสังเกตเห็นแบบจุดสังเกตดีมากนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ที่จับมือตัวนี้จะเป็น Keyless Go นะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นทั้ง สี่ บานเลยนะคะ แล้วก็สังเกตในเรื่องของตัวด้านข้างด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตของ เอ เอ็ม จี เขานั่นเองนะคะ เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แท้นะคะท่านผู้ชม อ่าแล้วก็มาดูด้านท้ายนิดนึงนะคะท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นไฟท้ายนะคะ ซึ่งแบบเป็นโอ้โหรับด้านข้างนะคะ ได้แบบสวยงามมากเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Mercedes-Benz นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะยังมีโลโก้ Mercedes-Benz อยู่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะโอ้โหเส้นสายสวยงามมากไฟสวยกริบเลยค่ะท่านผู้ชมไม่มีแม้แต่ร่องรอยขูดขีดแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ อ่าด้านล่างนี่ก็จะเป็นช่องลมเนาะ aerodynamic เหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นอ่าชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แบบปลายท่อคู่นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก หก จุดนะคะ เมื่อกี้เนาะด้านหน้าก็ หก จุดแล้วนะคะ ด้านหลังเราก็ หก จุดเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นช่องสำหรับเสียบตัวปลั๊กอินนะคะ ซึ่งใช้งานง่ายมากเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเปิด ฝาท้ายกันดูเนาะโอเคค่ะ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สังเกตที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะท่านผู้ชมตัวนี้อ่าเขาจะกินเนื้อที่นิดนึงเนอะเนื่องจากเขาต้องใส่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนั่นเองนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นที่เก็บ ตัวปลั๊กปลั๊กชาร์จนะคะ อยู่ในนี้ซึ่งอุปกรณ์เราให้คันนี้มีมาครบมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านในกันนิดนึงนะคะอ่าตาข่ายกั้นสัมภาระนะคะแล้วก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ อุปกรณ์อยู่ในนี้ครบหมดเลยค่ะ ถือว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะคันนี้ อ่าตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไม่พูดไม่ได้นะคะ เนื่องจากพื้นที่เก็บสัมภาระเขา อ่าค่อนข้างน้อยนิดนึงนะคะสำหรับ ซี สามร้อย อี คันนี้ก็เลยใส่ในเรื่องของ ตัวนี้จะเป็นที่เปิดเบาะเบาะด้านหลังนะคะ เดี๋ยวกล้องอยู่ตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนิดนึงนะคะว่า เปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ฮัลโหล <laughs> อันนี้นะคะก็คือถ้าเกิดเราต้องเก็บสัมภาระที่ชิ้นใหญ่หรือว่าใช้พื้นที่นี่สามารถที่จะเข้ามาในห้องโดยสารได้เลยนะคะ โอ้โห สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้านในกันแล้วนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดสังเกตความมีอารมณ์ภายในห้องโดยสารนี่จะบอกว่าเรียบหรูมากๆเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยผสมผสานกับความเป็นสปอร์ตด้วยนะคะเริ่มจากฝั่งนี้กันเลยนะคะท่านผู้ชมสังเกตพวงมาลัยนะคะคือแบบ ผิวสัมผัสคือนุ่มมากค่ะแล้วก็ให้ความแบบว่าคือลองสังเกตด้วยตานี่คือสะอาดเงางามมากเลยนะคะไม่มีแบบรอยตำหนิรอยย่นอะไรใดๆเลยพวงมาลัยใหม่มากเป็นแบบสามก้านนะคะแล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะตัวนี้จะเป็นจอแสดงผลขนาดสิบสองนิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะเห็นไหมเลขไมล์ตัวนี้จะเป็นไมล์แท้ของเรานะคะอยู่ที่ หกหมื่ เจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเทียบกับปีนะคะ คือคันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าการใช้งานนี่ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเจทำให้ดูนะว่ามันปรับยังไง ในส่วนของจอแสดงผลสามารถที่จะปรับได้แบบ สาม รูปแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้จะเป็นแพดนะคะ เป็นแพดเลื่อนตรงนี้เนาะ อ่า เราก็มา ปรับ จอแสดงผลกันนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้ถึง สาม รูปแบบนะคะ เป็นแบบสปอร์ตนะคะ เป็นคลาสสิก แล้วก็เป็น progressive นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ progressive นะคะจะเป็นสีออกส้มๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นแบบ อ่า เป็น อ่าสปอร์ตนะคะ สปอร์ตจะเป็นแบบนี้ โอ้โห สวย สวย ฝั่งนี้นี่อารมณ์เหมือนไอ้นี่เลย เป้ายิงปืนเลยไหม เหมือนเป้าเลยอ่ะ เอ่อ อ่า เดี๋ยวมาดูคลาสสิกนะคะ โอ้โห สีฟ้า ท่านผู้ชมจะบอกว่ามัน มันดูแบบมีมิติมากๆค่ะ จะบอกจอสวยจริงๆ คันนี้แบบ เลิศค่ะ เดี๋ยวเจขออนุญาตปรับไปที่คลาสสิกแล้วกันเนอะ อ่า แล้วก็ถัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว อ่า ด้านนี้แล้วกัน อ่ะ อันนี้จะเป็น Memory Seat สาม ตำแหน่งนะคะ ซึ่ง ซี สามร้อย อี คันนี้นะคะ เขาสามารถที่จะ Memory ได้ถึง สอง ฝั่งเลยนะคะ ฝั่งคนนั่งก็ Memory ได้ สาม ตำแหน่งเหมือนกันนะคะ ส่วนการปรับไฟฟ้าตรงนี้สามารถที่จะปรับได้ถึง เก้า ทิศทางด้วยกันค่ะ ท่านผู้ชม ถือว่าครบ ฟังก์ชันโอเค work แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Paddle Shift นะคะ อ่า เป็น Paddle Shift สองฝั่งเนอะ ขับง่ายมากเลยนะคะ อ่า ทีนี้ถัดไปเดี๋ยวพามาดูจอนะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า จอ Entertainment นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ สวยงาม Mercedes-Benz ต้อนรับมาเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็น Entertainment ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ซึ่ง อ่า ด้วยสายตามองนี่คือจะบอกเห็นชัดเจน แล้วก็ อ่า มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ทันสมัยสุดๆนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะเป็นลายไม้ เออ เป็น Black Ash Wood นะคะ ลายไม้แต่เป็นสีดำค่ะ คือกลมกลืนมากนะคะ เพราะว่าเขาให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต แล้วก็ความหรูหรามาพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น touchpad นะคะ อ่า มี roller นะคะ ตัวนี้ roller สำหรับ อ่า ปรับในเรื่องของตัวจอนะคะ อื้อหือ สุดยอด ชอบ คือคันนี้จะบอกเต็มสิบให้ ให้สิบสองไปเลย <laughs> คันนี้นะคะ ช่องเก็บ อ่า ขวดน้ำ แก้วน้ำนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี เป็นตัวชาร์จนะคะ ช่องชาร์จ หรือว่าที่จุดบุหรี่นั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์เราจะใช้เข้าเกียร์ทางด้านขวามืออันนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องเครื่องยนต์กันเนอะคือคันนี้ด้วยความที่เขาออกแบบมาให้สไตล์ความเป็น luxury บวกกับความเป็นสปอร์ตเนี่ย เนื่องจากว่ามันแรงมากๆค่ะ คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน ซีซีนะคะ แล้วก็ทำงานควบคู่กับระบบไฟฟ้าของไฮบริดด้วยนะคะ กำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ส่วนในส่วนของกำลังไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้าค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้รวมกันแล้วเนี่ยได้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าแรงมาก แต่ว่าด้วยความที่เป็นปลั๊กอินไฮบริดเนี่ยค่ะ เขาจะให้ความประหยัดมากๆเลยนะคะ อัตราเฉลี่ยนะคะของค่าการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลลิตรนะคะ แล้วก็ด้วยความเร็วแรงของเขาเนี่ยจะบอกความเร็วศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลาเพียง ห้าจุดสี่ วินาทีเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ คือโอ้โหแบบเหยียบปูดพึ่งพุ่งเลย ไม่ใช่พึ่งพุ่งเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเติมน้ำมันเต็มถังนะ คือเขาวัดมาแล้วนะคะ วิ่งได้ เจ็ดร้อย กิโลเมตรเลย เยอะมาก ไปได้เกือบถึงเชียงใหม่เลยค่ะ ท่านผู้ชมคือไปได้ไกลมากเลยน้ำมันเต็มถังนะคะช่วงนี้นะคะเจ๊ก็จะพามาชมในส่วนของโซนห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะคะ แต่ว่านี่ก็ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงนะคะ เพราะว่าพอนั่งด้านหลังแล้วเราก็จะเปลี่ยนโฉมไปเป็นผู้บริหารแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ทีนี้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเจ๊ให้ดูสภาพภายในเนอะก็คือในส่วนของตัวเบาะมีความสมบูรณ์มากๆ ก็คืออย่างนี้เลยค่ะ ด้วยสภาพหนังนะคะ ก็คือยังเงามากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะแบบไม่มีแม้แต่ร่องรอยขูดขีดเลยค่ะท่านผู้ชมรวมถึงคันนี้นะคะเขามีในเรื่องของตัวรองรับ ไอโซฟิก ด้วยนะคะ ก็คือเป็นการรองรับคาร์ซีทนั่นเองนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับ บ้านที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็คือมี baby น่ารักน่ารักนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปด้วยกันโดยใช้คาร์ซีทเสียบกับช่อง ไอโซฟิก ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่าแอร์นะคะแอร์ตอนหลังเนอะเพิ่มความเย็นสะดวกสบายต่อการเดินทางมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟด้านข้างโอ้โหเป็นแบบ soft close นะคะฮารุฮารามากเลยค่ะ ท่านผู้ชมจะบอกว่า คันนี้นะคะสวยเป๊ะมากๆนะคะ รวมถึงนะคะอ่าถ้าดูจากสรีระนะคะเจสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเนอะระยะห่างจากอ่าด้านเพดานนะคะ จนถึงศีรษะเนี่ยศีรษะไปถึงเพดานเนี่ยค่อนข้างจะโปร่งมากนะคะ เหลือเยอะ แล้วก็พื้นที่เหนือหัวเข่าอ่าท่านผู้ชมดูเลยนะคะ เหลือเยอะมากๆนะคะ ใครบอกว่าคันนี้เล็ก ผมไม่เล็กนะคะท่านผู้ชม <laughs> คันนี้นั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะไหนๆก็เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เจขออนุญาตพูดถึงเรื่องอ่า อี คิว Power ที่มาตอนต้นคลิปให้ดูสัญลักษณ์ตัวนั้นไปแล้วนะคะ ในเรื่องของ อี คิว Power เนี่ย มันเป็นระบบเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ ซึ่งต่างจาก ซี สามห้าศูนย์ อี เดิมนะคะ เนื่องจากว่า รุ่นเดิมเนี่ยเครื่องยนต์ตัวเก่าเนี่ยเขาสามารถที่จะวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตร แต่คันนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรเลยค่ะ ถือว่าประหยัดมากๆนะคะ นอกจากความแรงแล้วเนี่ยยังได้ในเรื่องของความประหยัดที่สุดเลยนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะะใครได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ ร้านเรามีในเรื่องของการรับประกันรถไม่ชนหนักนะคะ ไม่จมน้ำแล้วก็ไมล์แท้นะคะ รับไปแล้วตรวจพบเจอนะคะ เรารับซื้อกลับคืนเต็มราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเป็นยังไงล่ะคะท่านผู้ชม น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกันเลยค่ะ คือโดยรวมคันนี้เจว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ดีแล้วก็ถือว่าสภาพองค์รวมเนี่ยครบสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ใครได้ไปนี่ถือว่าแบบว่าโอ้โชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าใหม่กว่านี้นี่เจว่าป้ายแดงแล้วค่ะท่านผู้ชมที่สำคัญนะคะ ยังมีวารันตีเหลือนะคะถึง เดือนสิบนะคะ ก็คือนับไปเลยนะคะ ถึงประมาณเดือนสิบวารันตียังเหลือใช้งานได้อีกต่อเนื่องเลยนะคะ รวมถึง ในส่วนของคันนี้เราเปิดราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะ ราคาคันนี้นะคะ ค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวเจขออนุญาตปิดคลิปในรถเลยละกันนะคะท่านผู้ชม คือถ้าสนใจนะคะ กดไลค์นะคะ กดไลค์นะคะ ให้กับ คลิปนี้หน่อยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนอะแล้วก็ให้กำลังใจเจนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคันหน้าเจก็จะมาทำคลิป แล้วก็เอารถดีๆมาอวดท่านผู้ชมอีกนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะทักติดต่อเข้ามาใน inbox ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เจต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกับเจใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hello สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้นะคะ มาพบกับเจอีกเช่นเคยนะคะ ที่ CCP Premium Car แห่งนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เจมีรถสวยๆนะคะหนึ่งคันจะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะว่าโอ๊ยเขาสวยยังไงนะคะ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็น Benz ซี สามร้อย อี เอ็ม จี นั่นเองนะคะอ่าสำหรับคันนี้นะคะจะมีจุดเด่นที่น่าดึงดูดแล้วก็น่าใช้ยังไง เดี๋ยวไปพบกับเจในคลิปนี้เลยค่ะ